เนื้อหาในบทที่ 7 นี้ว่าเรื่องของ Remember when นั่นหมายถึงการใช้ past simple เน้นไปที่เรื่องการบรรยายเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งคราวนี้พูดจะไปถึงที่ time expression หรือสำนวนที่ระบุเกี่ยวกับเวลา หลังจากนั้นจะมาในส่วนของ vocabulary ว่าด้วยเรื่องของ adverbs หรือกริยาวิเศษ Everyday English คือ special occasions คือสถานการณ์แบบพิเศษ Reading ดูเรื่องของ forgotten female first นะคือผู้หญิงคนที่ทำบางสิ่งบางอย่างเป็นคนแรกแต่ถูกลืมไปนะครับ Listening การฟังว่าเรื่อง noises in the night เสียงที่ได้ยินตอนกลางคืน และ writing ว่าเรื่องของการ telling story หรือการบอกเล่าเรื่องราว ในส่วนแรกสุดเห็นเรื่องของ grammar ว่าเรื่องของ questions negatives ก็คือการสร้างคำถามและการทำประโยคปฏิเสธ หัวข้อพูดถึงเรื่องของ the 20th century quiz นะครับคือปริศนาหรือคำถามเกี่ยวกับศตวรรษที่ 20 How much do you know about events in last century นะครับคุณรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ในศตวรรษที่ผ่านมามากน้อยเพียงใดนะครับเขาบอกหนึ่งบอกว่า work in groups ทำงานเป็นกลุ่ม do the history quiz นะทำการตอบคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์แล้ววันนี้ discuss your answer with the class แล้วก็ไปอภิปรายคำตอบของคุณในชั้นเรียนนะ When did Henry Ford sell the first Model T motor car? เมื่อไหร่นะครับที่ Henry Ford ทำการขายรถยนต์ในโมเดล T ของเขาเนี่ยรุ่นแรกสุดเนี่ยเมื่อไหร่ A ก็ปี 1901 หรือ 1908 หรือ 1918 ถัดมาครับข้อ 2 When was the Russian Revolution เมื่อไหร่ที่เป็นการปฏิวัติรัสเซียใน 1914 หรือ 1917 หรือ 1922 How many people died of flu between 1980 and 1919? มีประชาชนเสียชีวิตเท่าไหร่จากการเป็นไข้ระหว่างปี 1918 ถึงปี 1919 2 million 2 ล้าน 10 million 10 ล้าน 50 million 50 ล้าน ถัดมานะครับ What did Alexander Fleming discover in 1928? Alexander Fleming เขาค้นพบอะไรได้ในปี 1928 ระหว่าง X-ray หรือ DNA หรือว่า penicillin นะครับ ถัดมาข้อ 5 เขา When did the first Superman comic appear? เมื่อไหร่ที่หนังสือการ์ตูนซูเปอร์แมนเล่มแรกได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับเป็น 1939 1943 หรือ 1959 ถัดมาครับ When did people start using digital computers? เมื่อไหร่ที่บุคคลเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ระบบดิจิทัลนะครับคือประมาณ 85 ปีที่แล้วนะ65 ปีที่แล้วและ 45 ปีที่แล้ว ข้อ 7 How much did the first color TV cost in 1955 ทีวีสีเครื่องแรกนะมีมูลค่าเท่าไหร่ในปี 1955 นะครับ195 เหรียญ 495 เหรียญ หรือ 1,295 เหรียญ On which date in 1966 did man first land on the moon นะครับในวันที่เท่าไหร่ในปี 1969 ที่มนุษย์คนแรกทำการย่างเท้าลงบนดวงจันทร์ครับ 20 กรกฎาคมหรือ 3 พฤษภาคม หรือ 13 สิงหาคม ข้อ 9 When did the Berlin Wall come down? เมื่อไหร่ที่กำแพงเบอร์ลินนั้นถูกทำลายลงครับ1945 1975 หรือ 1989 และข้อสุดท้ายครับ When did the public start using the internet? เมื่อไหร่ที่สาธารณะเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตนั่นคือ 25 ปีก่อน 35 ปีก่อน หรือ 45 ปีก่อนนะหลังจากนั้นก็ทำการฟังไฟล์ที่ 7.1 และตรวจสอบคำตอบนะซึ่งคำไหนที่หรือว่ากลุ่มไหนชนะคำตอบนั้นในขณะที่ information และมีข้อมูลอื่นอีกไหมที่คุณได้ยินนะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์คุณบ้างนะครับก็ลองดู หลังจากนั้นมาดูในส่วนของ the good old days นั่นคือวันเก่าๆที่ดี ข้อ 1 จะพูดให้ฟังไฟล์ที่ 7.2 ฟังบิลลี่พูดคุยกับปู่ของเขาโรเจอร์นะเกี่ยวกับสิ่งที่โรเจอร์ตอนที่เขายังเป็นเด็กๆอยู่ หรืออายุยังน้อยๆอยู่ และทำเครื่องหมายถูกในสิ่งที่เขาพูดถึงกัน Programs on TV คือรายการทีวี Sport กีฬานะครับ Pocket Money คือเงินติดกระเป๋า Holidays วันหยุด Housework งานบ้าน Comics การ์ตูน แล้วก็ School โรงเรียนนะก็ลองเปิดฟังดู หลังจากนั้นมาที่ข้อ 2 ครับ ฟังไฟล์ที่ 7.2 อีกครั้ง และทำการทำคำถามของบิลลี่เนี่ยให้สมบูรณ์ Did you have television? คุณมีทีวีไหม How many TV channel were there? นะมีโทรทัศน์จำนวนกี่ช่อง So บะบะบะนะ did programs begin นะจุดจุดโปรแกรมเริ่มต้นจุดจุดนะซึ่งน่าจะถามว่าเมื่อไหร่นะครับ ข้อ 4 จุดจุด pocket much pocket money you get นั่นหมายถึงน่าจะบอกว่ามีเงินหรือได้เงินใส่กระเป๋าไว้เอาไว้ซื้อของเนี่ยเท่าไหร่ ข้อ 5 sort of comic sort แปลว่าประเภทนะครับก็คือหนังสือการ์ตูนประเภทของหนังสือการ์ตูนจุดจุด you นะครับถามเกี่ยวอะไรสักอย่างเกี่ยวกับประเภทของหนังสือการ์ตูน ข้อ 6 so นะจุดจุด you on holiday จุดจุดในวันหยุดของคุณ ข้อ 7 จุดจุดจุด you there คุณอยู่ที่นั่น จุดคำถามอะไรไม่ทราบสักอย่างและท้ายสุด you always the same place จุดคุณมักจุดจุดสถานที่เดิมๆครับนี่คือในส่วนของข้อ 2 หลังจากนั้นก็ฟังคำตอบในฟังที่ audio file 7.3 และตรวจสอบนะครับตรวจสอบกับเพื่อน แล้วก็ถามและตอบคำถามเหล่านั้น หลังจากนั้นมาที่ข้อ 3 ครับ imagine จินตนาการ what Roger said about these things นะครับว่า Roger พูดคุยเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ใน in those days ในวันเหล่านั้น We not have mobile phones เราไม่มีโทรศัพท์มือถือ ซึ่งประโยคสมบูรณ์ก็คือ in those days คือต้นอย่างนี้ครับในวันเหล่านั้น we didn't have mobile phones เราไม่มีโทรศัพท์มือถือ Children not play video games เด็กๆไม่เล่นวิดีโอเกมส์นะก็ต้องทำประโยคปฏิเสธ ซึ่งในประโยคข้างบนก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วว่า people not buy things with credit cards นะผู้คนไม่ได้ซื้อของด้วยบัตรเครดิต We not shop online นะครับเพราะเราไม่ซื้อสินค้าออนไลน์ และ restaurant not serve fast food นะภัตตาคารไม่ทำการเสิร์ฟอาหารจานด่วนนะครับ หลังจากนั้นมาที่ grammar spot ครับ ข้อ 1 write the past simple form นะเขียนโครงสร้างที่เป็น past simple หรืออดีตกาลแบบธรรมดา ซึ่งถ้าสังเกตดูจากทางซ้ายมือเนี่ย present simple ก็คือประธานกริยาปกติ แต่พอเป็นอดีตเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 ซึ่งที่เราทราบมาก่อนแล้วว่ากริยาส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการเติม ed ต่อท้ายกริยาตัวนั้นนะครับเป็น I want to go พอเป็นอดีตก็เป็น I wanted to go นะครับ He likes it เขาชอบมันพอเป็นอดีตเป็นอะไรครับหลักๆก็คืออย่างที่บอกคือเติม ed อย่างคำว่า like เนี่ยมันมี ed มันมี e มาแล้วก็แค่เติม d เข้าไปก็ he like it he like it นะครับ Do you watch TV อันนี้ดูเป็นประโยคเป็นกริยาช่วยก็นำมาเปลี่ยนให้เป็นช่องที่2ก็เป็น did you watch TV นั่นเองนะครับ Where does she work เธอทำงานที่ไหน ถ้าอยากทราบว่าในอดีตเธอทำที่ไหนก็เป็น where did she work นั่นเอง I don't eat sweets เนี่ยฉันไม่ทานของหวานเลยแหละ ดังนั้นถ้าเป็นอดีตก็เป็น I didn't eat sweets นะครับ และ they don't go out much พวกเขาไม่ค่อยออกไปไหนข้างนอกหรอก แต่ถ้าเป็นอดีตนะคือตอนนี้อาจจะออกไปแล้วก็เป็น they didn't go out much นะครับของ past simple หลังจากนั้นมาที่ข้อ 2 ครับ complete the time expressions นะคือทำให้ประโยชน์ที่บรรยายเกี่ยวกับเวลาเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น ข้อ 1 ครับ Henry Ford sold the first Model T Ford จุดๆ1908 นะซึ่งถ้าเป็นปีเนี่ยก็ให้ทราบเลยครับ มันจะใช้ in ใช้ in 1908 ในกรณีปี 1908 I was born มี April 28 1991 จะให้ทราบครับถ้าว่าเป็นวันที่เนี่ยเราจะใช้คำว่า on นะครับ on April the 28 นะครับหรือ on the 28th of April ก็ได้ แล้วก็ 1991 These lessons began เริ่มต้นบทเรียนนี้เริ่มต้นตอนกี่โมงนะถ้าเป็นเวลาอย่างนี้เขาใช้คำว่า at นะครับ at 9 o'clock ก็คือ 9 นาฬิกา และ Billy saw Roger 2 days blah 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 นะหมายความว่า Billy ได้เจอ Roger มาเมื่อ 2 วันจุดๆๆคือ 2 วันก่อน ซึ่งเขาใช้คำว่า ago นะครับเป็นการขยายในส่วนนั้น หลังจากนั้นก็มาที่ข้อ 1 ครับ match the question word with in A with a line in B and answer in C คือ A กับ B จะเป็นคำถามที่มาคู่กันนะฮะ ส่วน C จะเป็นคำตอบ ทางซ้ายมือก็จะเห็น where ที่ไหนนะครับ when เมื่อไร who ใคร for how why How ว่า how อย่างไร why ทำไม what อะไร how many มีจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งนับได้ และ how much มีเท่าไหร่แบบนับไม่ได้นะครับก็จะมีด้วยกริยาช่วย did ใน part ที่เป็นช่อง B did you buy ซื้อ did you go คุณไป did you go with ไปกับจุดๆๆไปกับใครนะครับ did you pay นะครับจ่ายและท้ายสุด did you get there ไปที่นั่นจุดๆๆนะครับก็ลองรู้คำถามน่าจะสอดคล้องกับคำถาม WH ตัวไหน ก็ไปดูคำตอบนะครับ A friend from work เพื่อนจากที่ทำงาน by bus โดยรถประจำทาง yesterday เมื่อวานนี้ 150 pound นะครับ150 ปอนด์ to the shops ไปร้านค้าต่างๆ because I wanted some new clothes นะครับอยากได้เสื้อผ้าใหม่ some shirts and jumpers some shirts and jumpers อยากได้เสื้อเชิ้ตและก็ jumpers jumpers คือเสื้อที่ถักด้วยไหมพรมนะครับ three shirts and two jumpers นะครับก็คือเสื้อเชิ้ต3ตัว และก็เสื้อถักด้วยไหมพรม 2 ตัว อย่างต้นหนึ่งข้อหนึ่งทำไปแล้วนะครับ Where did you go คุณไปที่ไหนคำตอบคือ to the shops นะครับหลังจากนั้นก็ฟังที่ไฟล์ที่ 7.4 นะครับ และตรวจสอบคำตอบกับเพื่อนของคุณครับ